ประวัติศาสตร์มีเรื่องราวให้เราเรียนรู้ได้หลากหลายแง่มุมนะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองผ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะหนึ่งร้อยสิ่งของสำคัญในสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยห่างหายไปจากความทรงจำของผู้คนทั่วโลกในฐานะหลักฐานของความรุนแรงและความขัดแย้งในสังคมแต่นอกเหนือจากบุคคลผู้มีบทบาททางการเมืองและทหารแล้ววัตถุต่างๆที่ร่วมสมัยอยู่ในสงครามต่างเป็นเสมือนบันทึกที่บอกเล่าความเป็นไปผ่านวัตถุประสงค์ในการสร้างการนำมาใช้และผลกระทบต่อเหตุการณ์ต่างๆซึ่งบางครั้งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราอาจคาดไม่ถึงโดยสิ่งของหนึ่งร้อยชิ้นในหนังสือเล่มนี้ครอบคลุมตั้งแต่กลุ่มสิ่งของชิ้นใหญ่ๆอย่างสะพานข้ามแม่น้ำแควไปจนถึงของชิ้นเล็กชิ้นน้อยซึ่งมีที่มาอันน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นสมุดปันส่วนอาหารของสหราชอาณาจักรที่มีขึ้นเพื่อควบคุมการบริโภคของประชาชนให้กินใช้อย่างเท่าเทียมในภาวะสงครามแผนที่เส้นทางหลบหนีทำจากผ้าไหมของกองกำลังอังกฤษสกีหิมะของหน่วยรบฟินแลนด์การพัฒนายาเพนิซิลลินในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและเครื่องป้องกันชายหาดของเยอรมันโดยสิ่งที่แฝงไว้ในสิ่งของแต่ละชิ้นในหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณได้เก็บเกี่ยวอดีตที่ผ่านเลยเป็นบทเรียนอันล้ำค่าไม่ใช่เพียงผ่านเลยไปค่ะ